สมัยต้มยำกุ้ง ไทยเจอวิกฤตเงินเฟ้อหนักนะคะทุกคนค่ะ และกับประเทศลาวนะคะ หรือว่าลาวเรานี่แหละเป็นประเทศแรกนะคะที่ปฏิเสธบ่รับเงินบาทนะคะ แต่ช่วงนี้บอกเลยนะคะพี่น้องค่ะ เหมือนกับสวรรค์มีตาฟ้ามีใจพี่น้องค่ะ ตอนนี้ลาวเฮาบอกได้เลยว่า เงินกีบเฟ้อแฮงขนาดนะคะ เฟ้อหลาย เฟ้อหนักเลย จนกระทั่งนะคะ วัยรุ่นหรือว่าผู้ที่แบบว่าฮ่ำเฮียนหรือว่ามีอาชีพที่เป็นช่างไฟ หรือว่าเป็นแบบว่าอิหยังก็แล้วแต่นะทุกคน ที่เฮ็ดงานเกี่ยวกับอยู่ในทางฝั่งลาวเนาะ ที่เพิ่นได้เงินเดือนครองชีพที่คิดว่าอาจจะพออยู่ตัว แต่สุดท้ายนะคะทุกคน ทนไม่ไหวค่ะ เลือกที่จะมาล่าเงินบาท นักล่าเงินบาทเข้าไปในลาวนั่นเองนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นที่ต้องการมากๆ เลย และก็มีหลายๆ คนนะคะ มาบอกว่าถ้าลาวเฮานี่บ่ใช้เงินบาทนะทุกคน หรือว่าไม่ให้เงินบาทมันแข็งค่าขึ้น บอกเลยทุกคนค่ะ สกุลเงินบาทบ่ได้แข็งค่าขึ้นเด้อจ้า สกุลเงินบาทยังอยู่คือเก่าค่ะ ยังอยู่ในราคาปกติเหมือนเดิม ไม่ได้แข็งค่าอะไรเลย และกะเงินกีบลาวเฮาเฟ้อนี่นะคะพี่น้องค่ะ อย่าได้ไปโทษเงินบาทค่ะ เพราะว่าเงินกีบลาวเฟ้อ เพราะว่าเป็นเงินกีบของเฮามันอ่อนค่า มันบ่มีคุณค่าค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าสินค้าที่เฮานำใช้นี่ หรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันทางลาวนี่ ส่วนมากก็คือนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ และหลายๆ คนก็ถามว่า ตอนนั้นนะทุกคน ลาวเฮานี่ปฏิเสธบ่รับเงินบาทไทยเป็นคนแรกเลย และทีนี้มาขอให้คนไทยซอยนะคะ ในปี 40 คนไทยจำได้แม่นค่ะพี่น้องค่ะ ว่าลาวไม่รับเงินบาทไทย เรื่องราวจะเป็นแนวใดนะคะ เดี๋ยวเฮามาฟังความคิดเห็นของพี่น้องคนไทยเพิ่นนะคะ ว่าเพิ่นมีความรู้สึกแนวใดจ้า ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ แพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า ที่เข้ามาฮับชมฮับฟังน้องแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้า ช่วงนี้บ่ว่างงานปานใดนะคะ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปเสมอต้นเสมอปลายให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังค่ะ จั่งใดกะคิดฮอดคิดถึงน้องแพรวานำเด้อจ้า ช่วงนี้ก็อากาศร้อนมากทุกคนค่ะ คนก็บ่สบายหลายนะคะพี่น้องค่ะ โดยเฉพาะเจ้านายของแพรวาก็บ่ค่อยสบายเนาะ กะดูแลเบิ่งแยงสุขภาพกันนำเด้อจ้า พี่ๆ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ทั้งที่เป็น FC และไม่ใช่ FC เด้อจ้า ดูแลเบิ่งแยงสุขภาพนำจ้า ทุกคนค่ะเนาะ บางคนที่สงสัยนะ แพรวาก็เป็นคนแรกเลย ไม่ใช่เป็นคนแรกทุกคน แพรวาก็พูดเรื่องนี้เป็นครั้งแรกเนาะ ก็คืออยากจะเตือนความจำของคนลาวเฮาหลายๆ คนนะคะ ที่เพิ่นแบบว่า เดี๋ยวแพรวาจะอ่านให้ฟังนะคะ ตอนนั้นลาวไม่เอาเงินไทยเลย ตอนนั้นตีตัวออกห่าง แล้วเป็นประเทศแรกด้วยที่ไม่เอาเงินบาทไทยนะคะพี่น้อง ตอนนั้นไทยลำบากมาก เรานึกถึงว่ามีลาวเป็นบ้านพี่เมืองน้อง แต่ตอนนั้นเป็นประเทศแรกที่ปฏิเสธไม่เอาเงินบาทเลย ตอนนั้นคือไทยเขาลำบากมากๆ นะทุกคน คือเราล้ม เราก็อยากจะ เพราะว่าไทยเนี่ยคือเอาจริงๆ เลยนะ คนไทยเนี่ยเขาเชื่อเลย แล้วเขาคิดว่าลาวเนี่ยคือประเทศบ้านพี่เมืองน้องนะทุกคน เนื่องจากวัฒนธรรม ภาษา ปู่ย่าตายาย รากเหง้าเผ่าพันธุ์ของลาวเนี่ยคือก็ย้ายมาอยู่ไทยเยอะนะ เอาจริงๆ นะทุกคน แพรวาก็อ่านแล้วแบบสะเทือนใจนะ เข้าใจเลยพี่น้องคะ เนาะ และคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า จำได้แม่น ตอนนั้นผู้นำลาวประกาศเลยว่าไม่รับเงินบาทไทย แต่เราได้รับความช่วยเหลือจากญี่ปุ่นโดยไม่ถอดการลงทุน โอ้โห ขนคิงแพรวาลุกกันทุกคน ออกจากไทย โอ้โห เขาบอกว่าคนไทยรักคนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นคือมิตรแท้ เพื่อนกันไม่ทิ้งกัน จำได้แม่นนะพี่น้องคะ ปี 40 ลาวประกาศไม่รับเงินบาท เวลาลำบากไทยยังไม่เคยทำกับลาวแบบนั้นเลย ลาวมีโอกาส ลาวพร้อมซ้ำเติมไทยเสมอ โอ้โห ความรู้สึกอ่านและเจ็บจี๊ด ต้มยำกุ้ง ลาวเป็นประเทศแรกที่ไม่รับเงินบาท ช่วงโควิดก็ลาวอีกนั่นแหละ ประเทศแรกที่ปิดด่านชายแดนไทยลาว แต่พอมีปัญหายืมเงินไทยให้ไทยช่วยสารพัด โอ้โห พี่น้องคะ คบไม่ได้จริงๆ เป็นแนวใดนะคะพี่น้องคะเนาะ เพิ่นแบบว่ามาว่าให้ไทยว่า เฮ้ย ทำไมไทยไม่ช่วยลาวล่ะ ไหนบอกว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องที่สนิทกันที่รักกันนะคะพี่น้องค่ะ แต่เป็นหยังคือบ่ซ่อยในช่วงที่ลาวเจอวิกฤตเหตุการณ์นี้ และแพรวาก็จะมาเว้าให้ฟังว่า คนเรานะพี่น้องค่ะ ทุกคนย่อมจะมีความผิดพลาดนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าความผิดพลาดอะ ถ้ามันหนักเกินไป ก็ไม่มีใครที่จะอยากให้อภัยนะคะพี่น้อง กะอย่างเช่นยกตัวอย่างเนาะ ในช่วงวิกฤตนะคะ ต้มยำกุ้งนะคะ วิกฤตต้มยำกุ้งนะคะ ประเทศไทยนะคะ ลาวเป็นประเทศแรกที่บ่รับเงินบาทนะคะพี่น้องคะ คนในยุคใหม่เนี่ยอาจจะบ่ฮู้ความจริงนะคะพี่น้องคะ แต่เชื่อบ่ว่าคนในยุคเก่าน่ะ เพิ่นฮู้ความจริง เพิ่นก็เลยเว้าบ่ได้ค่ะพี่น้องคะ และทีนี้มีคนรุ่นใหม่นี่ก็มาว่าให้ไทยว่า เออ ไทย ใช้ว่าไทยเป็นบ้านพี่เมืองน้อง พอคนลาวเข้ามาทำงานอยู่ในไทยก็จะได้ยินผู้ใหญ่ในไทยเว้านะคะว่า ลาวกับไทยก็เป็นเปรียบเสมือนบ้านพี่เมืองน้อง แต่เป็นหยังลาวเจอวิกฤตเงินเฟ้อแบบนี้ ไทยคือเมินเฉยนะคะพี่น้อง คือนิ่งเฉย คือบ่ซ่อยเหลือ กะจะมาเว้าให้ฟังนะคะพี่น้องคะ กะคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ตอนนั้นเนาะ เงินเฟ้อนะคะ และคนไทยก็เลยบอกว่า ลาวเนี่ยบ่รับเลย ปฏิเสธพี่น้องคะ บ่เอาเงินบาท บ่อยากได้เงินบาทค่ะ ว่าเงินบาทนี่บ่มีคุณค่านะคะ แต่ตอนนี้ โอ้ย พี่น้องคะ เอาจริงๆ เลย แพรวานี่เฮ็ดบ้านนะทุกคน สร้างบ้านได้เป็นหลัง ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ประเทศไทยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแพรวามาเฮ็ดงานในไทยนี่ล่ะ ก็เพราะเงินบาทของคนไทยนี่แหละ เพราะผืนแผ่นดินประเทศไทยนะคะพี่น้องค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายๆ นะคะ ก็ขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนะคะ พี่น้องค่ะ นี่เลยค่ะ ทุกคนเชื่อบ่ว่า ช่าง หรือว่าแม้แต่กระทั่งของที่แพรวาซื้อนี่ เป็นของไทยเบิดนะพี่น้อง แม้แต่ช่างนี่ที่เป็นคนลาวแท้ๆ นี่ เพิ่นก็ยังบ่เอาเงินกีบนะ เพิ่นเว้ากับแพรวานี่ เพิ่นเว้าเป็นเงินบาทเลย <laughs> แพรวานี่ก็เลยแบบ แสดงว่า แพรวาเลยถามว่าเป็นเพราะแพรวามาทำงานอยู่ในไทยหรือบ่ ถึงอยากได้เงินบาท แพรวาก็ถามเพิ่นไปนะ เพิ่นก็บอกว่าบ่แม่นดอกน้อง เพิ่นว่า ปัจจุบันนี้คือเฮาแนมเบิ่งเศรษฐกิจแล้ว เฮาแนมเบิ่งสถานการณ์บ้านเมือง เพิ่นว่านะคะ สิ่งแรกที่เฮาจะต้องมีนี่ก็คือเป็นเงินตราต่างประเทศ ไว้ในมือ นอกจากที่เราจะสะสมทองคำ เฮาก็ต้องมีเงินตราต่างประเทศพี่น้อง ไว้ อันนี้คือไว้ในมือ ไว้ครอบครอง โอ้โห พอแพรวาฟังแบบนั้นนะ แพรวานี่ตกใจเลย แพรวาฮู้เลยว่า โอ้โห พี่น้องคะ หลังจากที่มีคนเคยเว้าให้แพรวาเนาะ หลายๆ คนว่า แพรวานี่เป็นคนที่บ่มีความรู้ บ่มีการศึกษา บ่มีอนาคตนะคะ ที่ตัดสินใจมาทำงานในไทยตั้งแต่น้อยๆ เนาะ ทุกคนเชื่อไหมคะ แพรวาอายุเพิ่งจะ 30 ต้นๆ เองอะ แต่ว่าแพรวาสามารถที่จะมีอาชีพเป็นของตัวเอง และที่สำคัญคือมีบ้านเป็นของตัวเอง ในอายุเท่านี้แพรวารู้สึกว่านี่คือความภาคภูมิใจแหละสำหรับฉัน ถึงฉันจะไม่มีอาชีพที่แบบว่าไม่มีความรู้ ไม่มีการศึกษา แต่ว่าแพรวาก็สามารถพึ่งพาตนเองได้ ก็คือสิ่งแรกก็คือขอบคุณประเทศไทยนะคะ ตอนที่วิกฤตต้มยำกุ้งเนาะ ไม่รู้ว่าแพรวาเกิดแล้วแหละ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้เข้ามาทำงานในไทยนะพี่น้องค่ะ แต่กะแพรวาก็คือจำได้คร่าวๆอยู่เนาะ เพราะว่าสมัยแต่ก่อนมันก็สิมีทีวีนะคะ จอขาวดำนะพี่น้อง ก็คือจำได้คุ้นๆอยู่ แล้วก็สิมีภาพยนตร์นะคะ คือจาพนมเนาะ เพิ่นเล่นหนังนะพี่น้อง ต้มยำกุ้งเนาะ และก็สิมีมาม่าหลายยี่ห้อนะพี่น้อง เพิ่นก็ลงท้ายด้วยต้มยำกุ้ง คือเชื่อไหมคะว่าช่วงวิกฤตนั้นคนไทยผ่านมาได้ยังไงนะคะพี่น้อง คนไทยนี่คือสุดยอดเลย ความเก่งนะคะ ความกล้าหาญ ความสู้ คือตอนนั้นน่ะ ไทยเกือบจะเป็นประเทศที่ล้มละลายเลยนะพี่น้องค่ะ เกือบจะเป็นประเทศที่ล้มละลายเลย แต่เพิ่นแบบบ่ล้มละลายพี่น้องค่ะ จนกระทั่งเป็นประเทศที่เจริญแล้ว ยังบอกว่ากำลังเป็นประเทศที่พัฒนาเนาะ วิกฤตครั้งใหญ่นะพี่น้องคะ ที่ไทยเจอนี่นะคะ เพิ่นบอกว่านะคะ เดี๋ยวจะอ่านความรู้สึกของพี่น้องคนไทยให้ฟังนะคะ เพิ่นบอกว่านะคะ ตอนนั้นลาวไม่เอาเงินไทยเลย ตอนนั้นตีตัวออกห่างแล้ว เป็นประเทศแรกที่ไม่เอาเงินบาทนะคะ โอเคนะคะพี่น้องคะ คือได้อ่านได้ฟังคอมเมนต์ต่างๆ นานานะคะ ที่แพรวาได้เล่าความรู้สึกไปนะ ฟังแล้วโอ้โห ขนคิงลุกเลยอะ ไม่น่าเลยนะทุกคน แสดงว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยต้องรู้ความจริงแล้วไม่ควรไปว่าให้คนไทยนะคะ ไม่ควรไปเว้าให้ประเทศไทยพี่น้องคะ เพราะว่าเรื่องเก่าๆมานี่บางครั้งนะทุกคนอาจจะยังบ่ทันได้เกิดเลยนะคะ บ่ฮู้ความจริงซ้ำว่ามันเป็นแนวใด คุณยังไม่ตรัสรู้เลย คุณไปว่าให้เขาได้ยังไงนะคะพี่น้องคะ โอเคนะคะ คลิปนี้เพียงนี้นะคะ รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แพรวาก็ต้องยอมรับความเป็นจริง เราก็ต้องทำมาหากินกันต่อไปนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ